กินข้าวอย่างมีสมาธิ อืมอะไรแกะ
ไม่
อ้าวกลัว
ขอไปทำนิวซีแลนด์นั่นแหละ เฮ้ย
ใช่เหรอ
ออสเตรเลีย ปลาของนอร์เวย์ อุ้ยน้ำจิ้มอันนี้ฟินว่ะ ไม่ได้รส
เผ็ดใช่ไหม
อร่อยเหาะ
ขออีกแล้วเท่ว่ะ สาวห้าว
เหมือนน้ำจิ้มแจ่ว
อืม นึกถึงร้านร้านเนื้อย่างแถวบ้านเลยอ่ะ
หมูกระทะอะไรอย่างนี้นะ
มีด้วยเหรอ
อุ้ย ขอนแก่นก็เจริญนะ
ไม่ใช่บ้านเนทเคยบอกว่าบ้านเนทอยู่นอกเมืองไง
เอานอกเมืองจะมีร้านเนื้อย่างแม่เหรอโซ่ อยู่หน้าบ้านเลยแหละ
แซวเล่นไป
อร่อยด้วย